กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวสีเอกทูอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กา มาแจ้งข่าวมื้อนี้มีคนงานมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มากะหลายคนพอสมควรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาจ้างอยู่นะทุ่งนี้พี่น้อง ไล่หลายให้เติบได้พี่น้องเอ้ย คนงานกะ มาอัน เจ็ดแปดคนพี่น้องเนาะหก หกคนพี่น้องมามื้อนี้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าหน้าตรงนี้ยังหลายบ่แล้วก็ คนงานเฮามีไผแน่เนาะ หลายๆคนอาจสิรู้จักว่าเพิ่นก็ค่อยอันเข้าคลิปนำเฮาเรื่อยอยู่พี่น้องเนาะ เข้าคลิปนำเฮาก็ หลายเทื่ออยู่หั้นนะ โอเคพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมเบิ่งว่า หน้าบ่าวสีนี่ยังหลายบ่ สิแล้วบ่มื้อนี้หรือว่ายังอีก มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อเนาะจังสิแล้ว อ่าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็ แล้วไปให้หนึ่งเนาะ อันนี้สองให้นี่ว่าสีตัดเอาให้นี่อันนี้จ้างเอาให้นี่เนาะ ให้นี่จ้างเดี๋ยวสี โอ้พรเข้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ไปเลยเนาะเพิ่นนี่ โอ้ ไวแท้ บ่ คือไวแท้นี่ โอ้ เบิ่งผู้ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดยังไงรถนี่เฮ็ดยังไงรถ <laughs> เออเออซั่นแหละ มักง่ายๆซั่นแหละเออ <laughs> ใหญ่เฮ็ดใหญ่รถเออ เออคนเดียวแล้วเนาะคนเดียวนี่แก โอ้ ไวเนาะ เพิ่นนั่นเป็นไหวพี่น้องเนาะเพิ่นเว้าบ่ได้ ต้องใช้ภาษามือนำจั่งเข้าใจนำ ได้จักพอแน่นี่นับอยู่บ่ <laughs> โอ้เกี่ยวคนเดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังไง พรเรียนสละอยู่ได้ เกี่ยวไว้เลยเนาะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวไว้หลายๆ เฮ็ดพรใหญ่เนาะจะมีโบนัสให้เฮ็ดใหญ่ๆเลย <laughs> อ่าตัว คนเดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เกี่ยวมาเนี่ยโห คนเดียวเพิ่นก็สิแล้วแหล้วเนาะ โอ้ไอ้สิไป เบิ่งทางเพิ่นกันเนาะเพิ่นเป็นไว้อีกแล้วเนาะหรือว่าปากเกอะพี่น้องเว้าบ่ได้ต้องใช้แต่ภาษามือเท่านั้นจึงสิเข้าใจกันฮาโตอันนี้ก็ง่ายให้เนาะหวังว่าสิแล้วในภายในมื้ออื่นอืมเกี่ยวไว้แท้บ่
นี่เอาไว้อะ
ฮะเจ้าเด้โหโอ้
มึงมาหา
ยังยัง
ได้ก็จะ
ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เลยเนาะเกี่ยวข้าวไว้อยู่นี่โอ้เฒ่าแต่หน้าตาซื่อดอกนี่บัดห่างกายยังซ้ำสาววัยรุ่นอยู่นี่ <laughs>
คนบอกได้ว่าเนาะกัน
ใครดอกเกี่ยวข้าวนำกันกินน้ำบ่เมื่อยดอก
บ่
<laughs>
อืม
โอ้เป็นเป็นว่านบัดมันไล่เท่าหันวะเกี่ยวบนมือยังไล่เท่าซ้ำเก่าอ่ะอันนี้ว่าเกี่ยวเป็นพ่อนบัดไว้หลายๆซ่าได้หน่อยเฮ็ดเฮ็ดเอาวะโอ้โอ้พอแล้วจังแล้วกันเฮานี่เนาะเกี่ยวข้าวไว้นี่
โอ้แกไว้อะตายยังบ่แล้วโอ้ยกันกะ
โอ้ยรับพับตาบาทเดียวมันแล้วแล้วของเจ้าน่ะพับตาสองสามบาท
มันก็จะไปพักเบิ่งไก่เขาว่าสิแล้วง่ายไข่
ข้อเดียวมือเดียวเท่านั้น
เขาบ่มือ
ผมไว้เจ้าเห็ดเออเฮาไปสร้างงอมงอม
เนาะหมู่เลยหน้าหน่อยหลายคนเฮาทางเฮาตรงกันนี่กะ
<laughs> โอ้ยซื้อผู้ซื้อหยังก็สองสามพันก็
อืม
เอามาสิพันก็โอ้ยเคี่ยวเป็นเท่าไรทิศ
อืมหาทางที่ที่เกียจตัวเองค่ะ
โอ้ยเคี่ยวแล้วก็ค่ายทิ่มเนาะ
ฮะ
<laughs> เคี่ยวแล้วก็ค่ายทิ่มยังเห็นตอนนี้ให้ถามไปตู้ก็คือเคี่ยวคือค่ายทิ่มว่ะคือเคี่ยวก็กินแล้วกว่าว่ะคือเคี่ยวหมอกเคี่ยวหมากก็ยังค่ายอยู่อ่ะ
เอาข้างแล้วเขาจะอื่นว่าเขาข้างนอกกันก็
เมื่อมาเคี่ยวอะไรอื่นกินวัดน้ำมันสิมีแห้งแท้
อืม
<laughs>
พวกอะ มันก็บ่ทุกข์บ่ยากแกบอกเรา
โอ้เกี่ยวไว้ไว้ได้เงินหลาย คันมีเงินให้เด้
ไหนดำหา
<laughs> ใครอยู่โอ้เกี่ยวข้าวแล้วผมได้เสียให้ ปั้นได้ขายข้าวนี่จ้างเจ้าคือเก่าไอ้เนี่ย
จัก ใครยังงับแค่มือน่ะน่ะน่ะมันอีกอ่ะ
โอ้ ได้หลายเด้ผู้ไง
เกี่ยวจะไม่เหลือสามสิบสามคอยเลย
ถ้าเพิ่นมาปั้นสิขายข้าวนี่จ้างเจ้าคือเก่าเนี่ย ให้เจ้า
เว้าไปคนเดียว
เอ้า ข้าวมันแพงเห็นเนาะช่วงนี้ ขายข้าวมาจ้างเจ้าไอ้เนี่ย <laughs>
อืมถึงอยู่
อ่าต่อ โอ้ยเขาว่าสิมาตัดอยู่มันเจ้าตัดเกี่ยวแต่ยาแล้วเนี่ยเจ้าเอารถแถวนี้วันนี้ <laughs>
เอาแล้ว เอาไปให้ไหม
โอ้ทั้งพี่ไง อ๋อตัว สิมีเงินให้บ่เนี่ยเนาะ
เฮียนมากไหมทอง
ฮะ
เฮียนมากไหม
อ้าว
ว่างไหม
ตั้งใจว่าสิเกี่ยวข้าวพันสิบเอ็ดนี่ ไปขายมาจ้างเจ้าเลยเนี่ย <laughs> ข้าวมันแพงให้ข้าวพันสิบเอ็ดนี่
โอ้เท่าไหร่
ฮะ โอ้แปดพันโหนี่
อ่า
มันแม่นเด้
แม่นแท้บ่
อย่างนี้เว้าซื่อเนี่ย เฮ็ดนา จ้างเจ้าแล้วก็ขายข้าวแล้วก็มาจ้าง
นี่แหละเท่าไหร่
ก็เจ้าจะได้ซื้อกับปุ่นบนคานบ่ได้ทำได้บ่
ทนายบอก เออ
มาสิ
คือผมคุณข้ามมึงก็มึงกิน
<laughs> ฮะ โอ้ <laughs> เนาะเนาะเสียเงินไปซื้อเพิ่นมือมันค้านอยู่เนาะ <laughs> มาถ่าเพื่อปั้นข้าวอันนี้
แล้ว น้ำเฮียวะเนาะ
ฮะ โอ้ยสาธุเป็นเฮียเด้อเนาะอนาคตข้างหน้านี่
น้ำเฮียวะ
จะเป็นเฮียอยู่เป็นละเฮียนี่บ่
เอาก็มีสิทธิ์มือใหม่มันวันคานใหม่แล้วอ่ะ
อยากเป็นเฮียยังเป็นละเฮียนี่
เป็นหนัวได้ท้องไหม
อยากลองสัมผัสเข้ามาเฮียอยู่นั่นนี่เคยเป็นเฮีย <laughs> มันหน้าเพิ่นเนี่ยบักหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก่อน เกี่ยวข้าวคนเดียวสองคน แล้วเสยป๊อตุบอ่ะ ว่าอย่างดี
คนหน้าบ่งานบนนาท่านแล้ว
ฮะสุดท้ายก็บ่บิดทีมงานวันหน้าคือเก่า
เกี่ยวเข่าข่อยว่าข่อยว่า ข่อยเกี่ยวเข่าข่อย
เกี่ยวหลายรถมือมันคานในซื้อกระปุ่นจักสี่หาโลมันนั่งกินคักรถซื้อปลาเน้นเห็นน้ำมันคักรถโอ้ ท้องโยบแล้วกินท้องโยบแล้วกินไงโอ้ยมีแห้งสั่งไงซื้อกระปุ่นแห้งนะซื้อมาลวก
มาได้ทอง
ลวก
สามสิบหนึ่งสี่สิบหนึ่ง
ฮะ
เอาตั้งแต่น่ะสามสิบมาบอกสามสิบห้า
สามสิบปลายพันสั่งไงซื้อกระปุ่นแห้งนะมาลวกบ่บ่บ่ต้องซุกคักกินอิ่มก็ตดน้ำอู้คักเป็นยัง เอาเนาะทั้งทั้งอิ่มทั้งอันทั้งหัวมันน่ะ แม่งหน้าตาเถ่าสิให้เนาะ
เลยก็แล้วดินเขี่ยมันดอก
กินมากินซื่อว่าทั้งตดทั้งขี้เออเนาะจักกับพักก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิตายก่อนพี่หน้า
ก็ว่าสิจัดซอยกันจะได้เอาไว้บ่
โมตัด
คนคนตายคือจักสิตาย
ฮะคนน่าสิตายเจ็บแอว
แล้วว่าจักตายบ่ว่าหรอกคือหากี่ชื่อนี่สบายดีพ่อแม่
คนน่าสิตาย
บ่จักตายใช่ได้
พี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้อง
คนว่าคนตายในซ่อมบ่ได้เห็นเนาะซ่อมยากเลยจากกันใครได้เขารับประกันหกเดือนพู
อ่า
อันนี้คนว่าไม่มีใบรับประกันครับ
คนบ่มีประกันบ่
นี่จะประกันภัย
มีแต่ประกันภัย
นี่จะประกันภัยเท่านั้นคน
วันนี้ได้ทีมงานบ้านนาพี่น้องมื้อนี้แต่เก่าเพิ่นยังบ่ได้
เพิ่นมาซอย
โอ้ยเจ็บมือนะ
นี่อีกให้หนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ปู
เดี๋ยวบ่
อ้าตัว
บ่ได้ก็มาเอิ้นเนาะ
มาเอิญไม่เสียแล้ว
เออ
อันนี้ก็ไว้เด้เนาะ
เพราะว่า
พอดีได้ปลาทอนนะ
เพราะว่าไปอย่างงามอื่น
พอดีได้ปลาทอนเราอันย่างมานี่คันแรกมันป้าตัวนะเนาะเราเลยตกใจโคตรโพ่มือเดียวไป
วันมื้อวันคันใครดอกเนาะเออเลี้ยงกับข้าวปุ้นผู้เพิ่นอยากข้าวปุ้นกับมื้อนี้
เนี่ย
บ่มีผู้ข้าวปุ้นมาขายอ่ะ
มื้อนี้มื้อวัน
แนวกินก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแจ่ว
อาทิตย์เนาะ
เดี๋ยวแล้วมันนี่กามันคานกินก็ได้แล้วแล้วยังคักนั่งกินกันนั่งโต๊ะสบาย
กับปูมื้อเช้านี่กะ บ่แล้วมันหมดงานเนี่ยเนาะ
อ่าโอ้ย
จะ งานใครดอกก็
ขันลองงานโอ้ได้กินแล้วกับบอกพุ่นเนาะขันมื้อเช้านี่เจียวกับปูกินดิ
หัวไข่
บ่แม่นว่าสิอยากกินอย่างอื่นอยากกินจีนกินญี่ปุ่นผู้ใดเขาอยากอะไร
อ่า ฮะก็คือจะกินอาหาร
โอ้ย
แบบใหม่แท้เหรอขนมจีนคุณนะอยู่มีขนมลาวนะมีวะ
อ้าวเรียกว่าบ่จักเนาะครับอ้าวขนมอันว่าข้าวปุ้นมันยังข้าวปุ้น
อะไรขับปุ้นเหรอ
เออข้าวปุ้นนั่นคืออะไร
ขนมจีนเด้
นี่เห็นไหม
คนลาวเรียกขับปุ้น
เออ
คือว่าขนมจีนน่ะ
ตัดก็ตัดน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมีผู้มาเกี่ยวซอยก็จ้างเกี่ยวน้ำให้มันแล้ว
ทั้งตัดทั้งจ้างพี่น้อง
ใหญ่ขนาด
เบิด จักสิเบิดเท่าไหร่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ว่ายังไงบักใหญ่ล่ะคือว่า
งัวควายก็โผดไว้คือพี่น้องหมูคนเบิ่ง
งัวกับ ผูกไว้อยู่เทียงหมู่
เจ้าสิขางัวยักชั่วโมงกินมาไก่
ป๊าดเห็นเนาะ
บ่แห้งเนาะ
คุ้มเลยเห็นเนาะ
บอกแม่หมอปูว่าเบิ่งให้ในเด้อถึงกันเป็นโทษว่ะ
กินบ่เบิด
บ่คุ้มเนาะโทษเด้อ
กินบ่เบิดได้เห็นเนาะ
อย่าได้เสียเขาได้เป็นโทษนะเนาะ
ขึ้นมา ขึ้นมากินน้ำกินในเดียวเบิ่งให้แน่เป็นไงจนเชือกส่งแข้งส่งขามขา
เมื่อว่าอันเกี่ยวข้าวว่าสิได้เงินบ่ได้เนาะเป็นโทษ
ได้ได้เสียเขามาสิเป็นเงินบ่
โอ้มันก็อิ่มท้องอิ่มไส้ได้เห็นเนาะ มันได้เป็นโทษจ้ะ เกี่ยวข้าวเมื่อเมื่อว่ากินลาบซีนป๊าดตัว
เกี่ยวเขาว่ามันเสียพี่น้องเจ็บแอว
เขา
โอ้ยเจ็บกะใครดอกมีผัวอยู่เมื่อไงผัวนวดให้นะอุ้ยสบาย
แม่นเพิ่นสินวดติเฮ้ย
ผัวก็ไปแล้วผัวก็
แม่นเพิ่นสินวดเพิ่นก็ว่าเมื่อยเพราะเพิ่นติ
ไปใช้
สมนวดไหน
โอ้ยเฮา
ถ้าเพิ่นนวดก็สิมีแฮง
คือเฮายังว่าใครเฮ็ด เฮาบัด ตัดอันเข่าเมื่อยบัดเมื่อบัด นอนเจ็บซื่อมีไผนวด
นวดไหนซะ มืออยู่กันคนทำนวดให้
นี่คือเที่ยเมื่อบัด เท้าเท้าว่ะ นวดแน่ๆว่ะ จะ
แต่แต่อารมณ์เพิ่นเนาะว่าเพิ่นสินวดกันโอ้ย
<laughs> ลืมว่ะ
เพิ่นสินวดให้เจ้า
เจ้าวะ เจ้าว่าเจ้ามันเจ็บปะติบ่
สำหรับหมู่สำหรับหมู่หมู่หมู่อยู่ในเฮือนเฮาติจะลืมป้อน <laughs> จะเป็นยามไร
แนวนั่นก็มีแต่กระดูกว่ะ
โอ้คันคือมันจอยนี่นางจน ติดกันเลย กระดูกมันจนโฮมกันเอาง่ายกะ
เหลือได้
บ่เลยเกลือเลย
แต่เกลือแต่อยู่นั่นค่ะ
เดือนละคาบ คาบหนึ่งแบบไว้หลายละพันหนึ่งสองพันเงินเดือนมาแทนทันค่า
ดอกที่ฉันไม่ทำพันสี่กูเนาะ
แล้วฉันว่าสิเก็บเล็กเก็บหน่อยเห็นปะ
เก็บตาใบพันสี่ แค่เดือนละแสนใช่ไหม
หมดแล้วจะ
มือละพันเนาะ
อือ
มือพันเขียวห่อได้เนาะ
เต็มกระปุกตา
มือละพันสามสิบมื้อหันเดือนหนึ่งหันสามสิบพัน
เต็มกระปุกกับพวกข้ากระปุ้นเขา
ว่าหรอกเห็นเนาะเห็นว่ากะ เพื่อทุบออกมาแบบปวกกัดเบิดก็มีเด้
เออ ได้นั่น
โหบ่อยากป้อนลายยันนั่นออกมาเลยมันนั่นนี่
ระวังเด้อปวกอยู่ในทางใช่เด้อเด้อ
มันขึ้นเชื้อราเลยมันเสียเงินไหน
ให้ระวังเด้อปวกอยู่ในทางใช่เด้อ
บ่ขึ้นเนาะ
ฮะ
กระปุกเล็กนี่บ่ขึ้นทำเงินบ่ชุ่ม
ยันว้าเนาะ
ปวก ปวกทำไมยังอันนี้
บัดไข่ออกมาบัดลำคลืออยู่ป้าตัวว่ะ
เอาดูขึ้นในทางใช่เด้อทอง
เสียเงินนั่น
เสียเงินซื้อนี่เนาะ
ทำเงินบ่ชุ่มนะบ่เป็นหยัง
มันเอาใบไม้ได้เหรอ
คิดเจ็บมือ
มันเอาใบไม้มันขึ้นในทางใช่เด้อ
มื้อนี้ เบิดหลายเตอะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบาสีกาสีเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบาสีกาสีเมื่อซื้ออ่า อ่าเครื่องเครื่องดื่มพี่น้องมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย สิมาซื้อ อ่าเป๊ปซอกเป๊ปซี่เนาะกรอบกระเล่มพี่น้อง ตัวไอตัวไอติมมันละ มาซื้อมาให้เพิ่นกินพี่น้องก็แล้วเดี๋ยวให้หนึ่งพี่น้องให้นี่ เสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วไปหนึ่งให้ ให้ให้ใหญ่ให้สุดท้ายพี่น้องนาสีมือแรงพุ่นแหละสิแล้วเนาะ ค่ะ สีขอตัวลาก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาพี่ลาน้องพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีพี่น้อง